สวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่เช้าเลยมื้อนี้ สิแม่นว่าตกแต่ตี 5 พุ้นล่ะ มาเบิ่งสวนยามมื้อเช้าฝนตกค่ะ อันนั้น อันเบี้ยนั่นเด้พี่น้อง เบี้ยไอ้ฟ้าทะลายโจร น้องชายเพิ่นเอามาให้เป็นต้น ใส่กระถางมา เอาลงดินบัดนี้หมากมันแก่เนาะ มันก็กระจายไป สมัยก่อนนี่ก็หลายๆ เด้ ฟ้าทะลายโจร แต่ว่าก็คือว่าเนาะ คนก็บ่ค่อยนิยม แต่ว่าตอนนี้คนนิยมเด้บัดนี้ ตั้งแต่มีโรคโควิดโคหยัง มันแก้หวัดแก้อิหยังได้ ก็พอดีได้มาแล้วบัดนี้ก็เอามา เอาลงดิน บัดนี้มันละ มันก็แตกดี มัน โอ้ย น้ำหงอยู่เด้อพี่น้อง ตกแฮงเติบอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าลูกสาว โอ้ย ก็สิบ่แม่นตื่นสายบ่บัดนี้ ฝนตกๆ รินๆ จั่งซี้เนาะ สิไป <coughs> เอาหน่อไม้อยู่ท้ายห้วย มันมีหน่อไม้อยู่หั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฝนรินเด้นี่ ตอนนี้กำลังริน แม่น้อยกางร่ม สิไปเอาหน่อไม้มาแกงได้บัดนี้ เพราะว่าตกงวดก่อนนี่ก็บ่ได้ลงไปเอา เพราะว่าขนาดกออยู่ริมสระนี่มันก็ยังได้กินหน่อมัน บัดนี้ก็สิหญ้าเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิ เนี่ย ม่วนอาทิตย์ก่อนแม่น้อยเอาใส่ดายหญ้าออกแล้วก็เอากลบฝุ่นต้นบักฮุ่ง เนี่ย พอฝนมาพอดีเป๊ะเลย ม่วนเทิงนี่เฮ็ดแล้ว เหลือต้นไม้ป่าติบัดนี้ เพราะว่ามันเริ่มสิเซาเขียวแน่ละ ตัวใดมันอยู่ใกล้แม่น้อย แม่น้อยเฮ็ดเรื่อย เอาใส่ขี้งัว เอาปุ๋ยใส่เรื่อย มันก็เขียวไวอยู่ แต่ว่าม่วนทางลุ่มติ เฮ็ดไปแล้วบ่ค่อยฮอดลาว กะว่าฮอดนี่มันผัดเมื่อยนะ อันนี้หลังจากเกี่ยวข้าวนาปังออก แต่ว่าคันเฮามีงัวมีควายอยู่นำเนาะ เฮาก็ปล่อยลงท่ง ไอ้ <coughs> ตอนี่มันก็สิบ่ได้เขียวแม่นบ่ล่ะ งัวควายก็สิกินเบิด อันนี้มันโป่งเขียวๆนี่บ่แม่นอันหว่านข้าวเด้พี่น้อง ตอข้าวที่เฮาเกี่ยวไปแล้วอะ คันเฮามีงัวอยู่นำ เฮามีควายอยู่นำ เฮาก็ปล่อยลงไปแม่นบ่ล่ะ มันก็สิมากินลูกข้าว อันนี้เฮาบ่ได้มีงัวมีควายลง มันก็สิเป็นแนวนี้ มีอยู่มันหั้งอยู่บ้านยาย มันก็สิเขียวว่ามันหว่านข้าวเนาะ ฝั่งทางนี้มัน นามันปรับได้บ่ดีปานใด มันค่อยมาทางนี้ น้ำมันก็เลยโห้ง ที่งวดก่อนแม่น้อยกับแมงป่องมาถ่าย ที่ได้เห็นปลาข่อนว่าสิมาเอานั่นล่ะ ก็พอดีเลยเป็นพันธุ์ต่อ เบิ่งบักหอยหลายๆ สิมาเก็บกับแมงป่อง บักหอยเชอรี่ที่มันกินข้าวแถวนี้เบิด ปีนี้แม่น้อยสิบ่ให้มันขยายพันธุ์ สิเก็บมันไปเลี้ยง มันคือหลายแท้วะ เว้ากับน้องชาย ข้อยสิเลี้ยงอันบักหอยเชอรี่ดอก มันกินข้าวหลายๆ ข้อยสิเก็บมันมาใส่บ่อ ว่าซั่นว่า สิได้ผลอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดได้ ก็สิได้ผลของลาวอีหลีอยู่ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเลี้ยง เอ้ย ว่าซั่น จนได้ซื้อกันตัวละ 10 บาท 5 บาทพุ้นเด้ ซื้อมาเลี้ยง เพื่อมาขยายพันธุ์ อันนี้ของเฮามีในนาเนาะพี่น้องเนาะ บักหอย โอ้ย จักอึดหยัง จนข้าวบ่ได้เกี่ยวพู้นแหล้ว ความมันหลาย แต่ว่าอันท่งอื่นเขาเจ้าก็มีการฆ่ามันเนาะ มันก็เลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย อากาศยามมื้อเช้า เบิ่งนางส่งต่อไปให้น้องชายเบิ่งเด้อนี่เด้อ จะมันลาวสิออนซอนนำ พุ้นพี่น้อง ปีหนึ่งนะคะนี่ ปีหนึ่งแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ย ชื่นชมนำกัน ให้กำลังใจกันค่ะ อ้าว อุ้ย โทรศัพท์จักเป็นหยัง เป็นวืบๆ วีบๆ เด้พี่น้อง เป็นชัดแน่ มัวแน่ <coughs> หรือมันถืกฝนบ่เนาะ พุ้นพี่น้อง โอ้ย มันซ้อนนำกัน ถืกฝน เบิ่งแม่น้อยสิย่างฮอดนี่ล่ะ ก็สิขึ้นเมือเด้บัดนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย พอมีฝนมา บางแล้งหั่น ไอ้ยอดเป็นอันนั้นได้ตันๆ พอฝนมาเท่านั้นล่ะ ข้ามคืนเท่านั้นเด้พี่น้อง บ่แม่นว่า อัน สิหลายมื้อเด้ ตกมื้อหนึ่งสองมื้อมาเบิ่งนี่ บุ้ย จำกันบ่ได้พุ้นแหล้ว ต้นไม้ มันถืกฝนนี่มันโตเร็ว เฮาหดน้ำมันก็ฮ้อนเนาะ พุ้นน่ะดอกแค ผู้ใดอยากได้มากินมาเอาไปแกงเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกแคนี่ปลูกไว้หลายแฮง จนฮอดห้วย เบิ่งผลผลิตค่ะ โอ้ย มีหลายขนาด เอามาแกงใส่ปลา นึ่งใส่ปลา มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีเทิงอันแคขาวแคแดงเด้ ต้นนั้นสีแดง ต้นนั้นสีแดง พุ้นผักกะเดาก็ลิบๆ ล่ะ ว่ามันสูง 3 เมตรหรอบ่ ผักสะเดาต้นเนี่ย ใหญ่ไวอีหลี ค่ะ งั้นแค่นี้ละค่ะ พามาเบิ่งยามมื้อเช้าฝนตก สวัสดีค่ะ